ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment ปตท โกแก่ ยามาฮ่า เสนอ
สวัสดีค่ะวันนี้รายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ของเราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ไหนเกต
สวัสดีค่ะ บ้านม้งดอยปุยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะพี่น้อย
ใช่แล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มากันสองคนนะ
ต้อง
เรานัดพี่น้ำพึ่งมาด้วย
ใช่
เรานัดวันนี้หรือเปล่าวะเกต
ค่ะ นัดวันนี้แต่ว่าพี่น้ำพึ่งเนี่ยแอบไปช้อปปิ้งหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะพี่น้อยอืม
อุ๊ยจริงเหรอ ร้านไหนเนี่ย
มาแล้ว หล่นเลยสวัสดีค่ะ
พี่น้ำพึ่งสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ โอ้ยความสวยงามหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
โอ้ ทักกันซะแรงขนาดนี้เลย
นี่ เออเดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักนี่ก็ชื่อน้องจางและนี่ก็ชื่อน้องทรายเนี่ยนะเป็นมัคคุเทศก์น้อยของที่หมู่บ้านนี้
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะน้องก็จะพาชมทั่วหมู่บ้านเลย
พอเริ่มต้นเที่ยวสองมัคคุเทศก์น้อย ก็พาพวกเราทั้งสามคนเดินเที่ยวชมในหมู่บ้านดอยปุยกันก่อนเลยล่ะค่ะ เริ่มจากการเดินเที่ยวชมร้านรวงขายของที่ระลึกพื้นเมืองมากมาย ซึ่งชาวบ้านที่นี่เขาเป็นชาวเขาเผ่าม้งกันค่ะ คนทั่วไปเรียกหมู่บ้านม้งแห่งนี้ว่า บ้านม้งดอยปุย อยู่ห่างจากพระตำหนักภูพิงราชนิเวศเพียง สามกิโลเมตรเท่านั้นค่ะ
พี่คะเดี๋ยวซื้อบัตรค่าเข้าชมตรงเนี้ยค่ะ
นี่สองร้อยห้าสิบ แล้วคะ
เป็นพิพิธภัณฑ์ชาวเขาดอยปุยอะค่ะ
อ่ะได้เลี้ยงได้เลี้ยงสามคนนี่สามคน เห็นไหม
ค่ะ
พี่คะด้านบนนี้มันจะมีชุดมงให้พี่เช่าใส่ด้วยอะค่ะ พี่จะเช่าใส่ชุดมงก็ได้ค่ะ
เหรอ
อ๋อ
เหรอ
เช่าใส่กลับบ้านเหรอคะ
ให้ไม่ใช่ค่ะ ให้
น้องบอกพูดกับพี่แล้วปวดหัวที่สุด
ถ่ายกับสวนดอกไม้ด้านบนนี่เอง
อ๋อ นึกว่าให้ใส่กลับบ้านเลย
คือถ้าพี่เช่านี่มันจะมีอยู่ห้าสิบกับสามสิบบาทนะคะ
อ๋อ
อ๋อเหรอเช่าไหมเช่าไหม
ฐานะอย่างเรา
ใช่เช่าเถอะ
ชุดมงสำหรับเช่าถ่ายรูปที่ระลึก
พี่คะนี่ก็คือต้นดอกฝิ่นค่ะ จะมี
อ๋อ
ค่ะ
อยู่ห้าสี ค่ะ
ห้าสี
มีสีขาวสีม่วงสีแดงแล้วก็สีผสมค่ะ
ค่ะ เนี่ยสีนี้สวยอ่ะ
อันนี้เป็นสีผสม
สีชมพูค่ะ
นอกจากจะได้ชมบรรยากาศและเลือกซื้อสินค้ากันแล้วนะคะ ที่หมู่บ้านม้งดอยปุย ยังได้จัดพิพิธภัณฑ์หมู่บ้านชาวเขาดอยปุย ซึ่งภายในได้จัดแสดงเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของชาวเขาหลายเผ่า แล้วก็ยังมีพิพิธภัณฑ์หุ่นที่ได้อธิบายความเป็นชาติพันธุ์ของชาวม้งได้อย่างครบครัน ตั้งแต่การเกิดไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต นั่นคือการตายให้ผู้ที่ไปเยือนได้เรียนรู้อย่างเข้าใจค่ะ
มีความรู้สึกว่า ออกดอกออกผลเร็วมากเลย
ผีผักผีผัก
ตอนแรกๆมีสองแต่งเพิ่มมาอีกสามตอนนี้เนี่ยได้ออกดอกเป็นผลเล็กๆเต็มไปหมด
มาเพียบเลยเป็นขบวนการ
ผลเล็กผลน้อย
เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อคะ
ไปข้างบนอนุสรณ์สถานในหลวงอะค่ะ
อยู่ตรงไหนจ๊ะ
อยู่ข้างบนเนี่ยค่ะ
อ่า
อ๋อพี่เห็นแล้วนะเนี่ย
คือเขามาสร้างให้เพื่อแสดงเป็นสัญลักษณ์การเสด็จของในหลวงอะค่ะ ว่าในหลวงเคยเสด็จมาข้างบนเนี่ยค่ะ
ค่ะเสด็จมือ
ท่านมาพัฒนาที่
ค่ะ
ดอยปุย
คือเมื่อก่อนที่นี่ก็เป็นไร่ฝิ่นสวนดอกฝิ่นนะคะ แล้วในหลวงก็เลยบอกว่าดอกฝิ่นไม่ดีอะค่ะ ก็เลยให้มาปลูกดอกไม้แล้วก็พืชผักผลไม้อะค่ะ
ค่ะ
จะมีสตรอเบอรี่ลูกพลับอะค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาพี่ไปดูสวนน้ำตกอะค่ะ จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นนะคะ
ค่ะเดินอีกไกลไหมคะ
ไม่ไกลค่ะ แค่ข้ามภูเขาลูกเดียวเองค่ะ
โอ้โห
ไปไหมไปไหม
ไปเลยโอ้ยสบายดีแล้ว
ไป ค่ะเคยไปแล้วค่ะ
อ้าว
ว้าวมีเด็กโม้อย่างนี้นะเราก็ต้องโม้ต่อเลยใช่ปะ
เจ้า เยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากเลยไปไป
หมู่บ้านเรา
อ่ะเร็ว
ไปไปไป
อ่ะคุณผู้ชมฟังไม่ทันแล้ว
อ่า
โอ้น้องก็บอกว่า ไปดูน้ำตกเลยตรงฝั่งโน้น
อืม
ใช่เราไม่ต้องจะได้ไม่ต้องย้อนกลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเราเป่ลี่ยนไปเลยดีไหม
ใช
เดี๋ยวเราไปเช่า
ดีค่ะ
แล้วค่อย
ชุดว่ายน้ำ
เออ
อุ้ยพอเล่นน้ำตกใช่ไหม
เล่นน้ำตกเดี๋ยวพี่เอาข้าวเหนียวไปโอเคโอเค
จ้า
อุ้ยแค่เอาซุปหน่อไม้ไปด้วยละกัน
ไปไปไปเลย ไปเลยเอาข้าวเหนียวไปจิ้มไป
ถ่ายรูป
พวกหนูก็พาพวกพี่ไปเที่ยวที่สวนดอกไม้ที่พี่สะพานหมดแล้ว พวกหนูก็ขอจบการนำทางแค่นี้นะคะ ก็ขอให้พวกพี่เดินทางอย่างสวัสดิภาพค่ะ
โอ้
และคราวหลังถ้ามีโอกาสก็ขอให้พวกพี่มาเที่ยวบนดอยปุยใหม่นะคะ
อ่ะ โอ้
อ๋อแล้วโอ้ย
นี่ พูดเก่งก็ตอนจบเนี่ยแหละนะพูดซะยาวเลยเนี่ยจะไปกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ก็ง่ายค่ะ
ขอบคุณมากเลยจ้า
อ่าจ้า ขอบใจนะคะนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย น้องน่ารักก็เมื่อกี้น้องเขาบอกว่าเนี่ยตอนช่วงเนี้ยพี่เพิ่งรู้ไหมว่าเขาอะได้รวมเผ่าชาวม้งกับของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยสิบสอง สิบสองที่อะนะคะ
อืม
มารวมกันแล้วก็ไปจัดอยู่ที่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพี่ขอคิดนิดนึงนะแต่คือแบบว่ามันเป็นงานใหญ่อะ
งานอะไรคะพี่พึ่งช่วงนี้
เออเป็นงานกินวอ
กินวอแปลว่าอะไรอะเกด
เออ กินวอก็หมายถึงปีใหม่ม้งไง
อ้าวเหรอ
เออแล้วเขาแบบรวมตัวกันจัดเอาเป็นว่านะตอนนี้ยังคิดไม่ออกเดี๋ยวหัวสมองมันฉลาดนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะบอกอีกที
อ่ะเดี๋ยวเฉลยพรุ่งนี้ก็ได้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ร่วมเดินทางละไมไปกับโกช็อปโดยโกแก่ ธัญพืชตราไร่ทิพย์
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับ พี ที ที Blue Innovation จากปตท.รถจักรยานยนต์ Yamaha Fiore
ตาจะเมียตู้นอเจต่อด้วยรุ่นรอห้อยเซี่ยวหรอ
โอ้โห
นี่ พี่พึ่งแต่งชุดอะไรเนี่ย
อ้าวก็ชุดชาวเขาไง
ข่าวอะไรคะพี่พึ่ง
เผ่า mix no match
โอ้โหเคยได้ยินแต่เผ่ามงนะคะพี่พึ่งแล้ววันนี้เป็นงานเขาเรียกว่าปีใหม่ชาวมงด้วยที่เราบอกไว้ตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมล่ะและตอนนี้เนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่คะพี่พึ่ง
เออใช่ อืม ใช่ค่ะ
ก็คือว่าเขาเตรียมเอ่อขบวน
อ่าฮะ
อ่าเตรียมขบวนเดี๋ยวเขาก็จะเดินขึ้นไปอ่
เดินขบวนไป
อ๋อเป็นงานปีใหม่ใช่ไหมคะ
าเดินขึ้นไปข้างบนใช่
ที่เราบอกว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นการรวมจากเท่าไหร่นะสิบสองหมู่บ้าน
ใช่สิบสองหมู่บ้านเลยแล้วเนี่ยนะเรายืนอยู่ข้างๆหมู่บ้านผานกกกที่นี่เราก็เคยไป
ค่ะ ผานกกก อืม
อ๋อ
อ่า
เราเคยไป
ใช่ น้องชื่ออะไรคะ
ตอนนี้
ฝันค่ะ ฝันเหรอคะอ่าน้องก็ชื่อฝันน้องยังไม่ตื่นเหรอคะ
อุ้ย แรงอ่ะ
อุ้ยแรงขอโทษนะน้อง
มาอยู่หมู่บ้านเขาแล้วอย่างนี้เดี๋ยว mix nomad จริงๆแค่นี้เดี๋ยวเราเดิน survey ไปดีไหมคะพี่พึ่ง
เออได้ค่ะขอบคุณนะคะ
Thank you nomad ไง nomad
ชาวม้งหรือว่าแมวเป็นส่วนหนึ่งของชนกลุ่มที่เรียกกันว่าเมียว ซึ่งมีทั้งหมด สี่ กลุ่มนะคะ คือ ม้ง มุก มอง และเมาค่ะ อาศัยอยู่ในแถบลุ่มน้ำซีเกียงของประเทศจีนมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ และค่อยๆอพยพย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆ จนร่นลงมาถึงแถบภูเขาของประเทศพม่า ลาว เวียดนาม และก็ไทยเราค่ะ ปัจจุบันชาวม้งส่วนใหญ่ในประเทศไทยตั้งถิ่นฐานอยู่ตามภูเขาสูงทางภาคเหนือ และในงานเทศกาลต่างๆนะคะ ชาวม้งก็มักจะมีการรวมตัวกันเพื่อพบปะเยี่ยมเยียน อย่างเช่นในงานปีใหม่ม้งนี่แหละค่ะ
บรรยากาศปีใหม่ม้งนะคะสนุกสนานมากเลยค่ะผู้คนนะคะมากันเนี่ยโหยไม่น่าเชื่อนะคะ
แล้วก็เคียบนี่เป็นตัวตกลงนอลินไปตันทอ
ประมาณเนี่ยพี่มองจากสายตานะ
ค่ะ
คาดว่าน่าจะ
วิทยาและสาสาม
น่าจะหลักหมื่นใช่ใช่ใช่
ใช่ ใช่แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักพี่อินซี
อ่าเพียบเป็นเป็นเป้าเที่ยว
สวัสดีค่ะเราเริ่มจากไหนก่อนดีคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเราเริ่มจากหน้าไม้ก่อนดีกว่า เพราะว่าหน้าไม้จะใช้เวลายิงไม่นาน
ค่ะ
โอเค
ค่ะได้ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่พาไปเลยกันแล้วกันนะคะ
ไป ไปดูหน้าไม้กันก่อนเลยไหมคะ
เราไปดูอยู่ด้านหลังนี่เลยครับ
ได้ค่ะค่ะค่ะ
ไปเลยค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยนะคะหน้าไม้น่ะโดยวิถีของทางชาวม้งเนี่ยเขาเอาไว้ทำอะไรคะ
สมัยก่อนเขาก็ใช้ล่าสัตว์เนาะ
ใช้ล่าสัตว์เอาใช่ไหมคะ
ใช้สำหรับล่าสัตว์ ในการดำรงชีพในช่วงสมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้พอไม่มีสัตว์ให้ล่าแล้วเราก็
ค่ะ
ค่ะ
เอามา
เป็นกีฬา
ยิงเป้าแทนเป็นกีฬาแทน
อ๋อเป็นกีฬา
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
เสร็จจากตรงนี้เราไปไหนต่อคะ
ไปไหนต่อคะ
ก็เดี๋ยวเราจะไปดูล้อเลื่อนไม้เนาะเป็นกีฬาอีกชนิดหนึ่งที่ตอนนี้กำลังโด่งดังของม้ง
ใช่แล
ค่ะ
ค่ะเออ
้วยอดฮิต
งั้นเราไปดูกันเลยนะครับ
ถ้างั้นเราไปดูกันเลยนะคะไปดีกว่าค่ะ
ไปเลยค่ะ ตอนนี้ไป
นี่อย่าเพิ่งยิง
เขาจะตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะคะ อย่าเพิ่งยิง
ค่ะ
ปกตินี่ก็คือแข่งคู่ขี้อย่างนี้กันมาทุกปีเลยหรือเปล่าคะ
ครับใช่ใช่แต่บางบางปีก็จะ
แล้วปีที่แล้วเป็นแบบนี้เปล่าคะ
บางที่จะชันกว่านี้ก็มีบางปี
อ๋อเหรอคะ
อ๋อ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูอะไรกันต่ออีกไหมคะ
หลังจากฟอร์มูล่ามงแล้วเราไปดูอะไรต่อคะ
เอ่อ เดี๋ยวเราไปดูโยนลูกช่วงดีกว่าเป็น
โยนลูกช่วงดีค่ะ
ของหนุ่มสาว
อ่า
ค่ะ
ไปเลยค่ะเลย
งั้นเราไปดูเลยครับ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับธนาคารกสิกรไทย เอ เจ ดี วี ดี Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ
การโยนลูกช่วงเนี่ยนะคะเขาบอกว่าการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็คือใครเนี่ยโยนได้เร็วกว่ากันนะคะก็คือว่าแต่ละคู่เนี่ยคือทีมหนึ่งทีมหนึ่งแล้วก็หนึ่งภายในหนึ่งนาทีใครจะโยนแล้วก็รับได้มากกว่ากัน
อ่า
นะคะ แล้วก็ห้ามตกด้วยถ้าเกิดตกนั่นก็หมายถึงว่าแพ้ไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
นี่แล้วก็สังเกตข้างหลังก็จะมีกรรมการคอย
ใช
คอย่ เต๊ก
ใช่ค่ะ
นับอยู่ใช่ไหมคะ
อยู่ ใช่แล้ว
ค่ะ
นี่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเป็นการเกี่ยวพาราสีใครสนใจใครก็เหมือนแบบจะได้หาโอกาสมาใกล้ชิดอย่างนี้ค่ะ
แต่จะบอกอย่างหนึ่งนะคะเป็นแฟชั่นค่ะชุดม้งเลยด้านเนี้ยนะคะสวยแต่งหน้าอะไรหมดเลยสวยงามใส่
ใช่เป็นประยุกต์หมดแล้ว
เป็นประยุกต์แล้วก็แบบว่าใส่รองเท้าส้นสูงลองหันไปดูเลยนะคะด้านนี้
ไปไหนกันต่อคะ
เราไปดูอะไรกันต่อดีคะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูการฝัดข้าวเนาะเป็นวิถีชีวิตของม้งแต่ว่าวันนี้เรามาแข่งขันกัน
แข่งได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูว่าแข่งยังไงไปค่ะ
ครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันทางฝั่งนี้ครับ
เรารู้แล้วว่าใครเป็นผู้ชนะนะคะตอนนี้เนี่ยเราไปดูแบบแข่งลูกข่าง
ข่างใช่
ค่ะ ด้านไหนอะคะ
นี่เลยครับ
อ๋อ ไป
การเล่นลูกข่างหรือที่เรียกกันว่าเดาต้อลุเป็นการละเล่นอีกอย่างหนึ่งที่นิยมเล่นกันในวันขึ้นปีใหม่ของม้งค่ะซึ่งจะเล่นกันแต่เฉพาะผู้ชายการเล่นลูกข่างในโอกาสเช่นนี้นะคะจะแยกเล่นเป็นวงผู้ใหญ่และก็วงเด็กค่ะ ส่วนในการแข่งขันจะแบ่งเป็นสองฝ่ายค่ะโดยที่ฝ่ายหนึ่งจะเป็นฝ่ายตีลูกข่างที่กำลังหมุนอยู่ของอีกฝ่ายโดยฝ่ายที่ตีนั้นจะต้องพยายามตีลูกข่างให้ถูกมากที่สุดนะคะซึ่งถ้าหากสามารถทำการตีถูกมากก็จะทำการตีต่อไปได้แต่ถ้าหากตีไม่ถูกนะคะก็จะต้องเปลี่ยนมาเป็นฝ่ายหมุนลูกข่างให้อีกฝ่ายผลัดเป็นฝ่ายตีแทนค่ะการเล่นลูกข่างนี้นอกจากจะได้รับความสนุกสนานจากการเล่นแล้ว ยังเป็นการฝึกและทดสอบความแม่นยำทางด้านสายตาอีกด้วยล่ะค่ะ
อ่า
อ่า
เรียบร้อยแล้ว
โอ้โหนี่เราดูทั่วงานแล้วเหรอคะเนี่ย
ครับในส่วนของกิจกรรมแข่งขันเนี่ยทั่วแล้วแต่ว่ายังมีอย่างอื่นอีกมากมายที่อยู่ในงานอยู่
โอ้
ค่ะเดี๋ยว
โอ้ ย
ดีเลย
เดี๋ยวเราไปเดินที่ทั่วงานเลยนะแต่ตอนนี้เราขอบคุณพี่อินซีก่อนเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณอินซีก่อนนะคะขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะ
ที่มานำชม
ะ
อุ้ย
นะคะ
อ่า
แต่ก่อนที่จะแยกกันเนี่ยอยากถามนิดนึงค่ะพี่อินซี อินซีนะทำไมไปอยู่ในทะเลแล้วมาอยู่บนภูเขาคะเนี่ย
อ้าว
ก็บนบน
โอ้โ
ทำไมไม่อยู่ทะเล
ภูเขาเรามีทะเลเรามีทะเลหมอกครับ
ห
นี่
อ้าว
เยี่ยมไปเลย
ไปไปปาเป้าไปปาเป้าดีฝ่าไปแล้ว
ไปปาโป่งดีกว่า
และการมารวมตัวกันแบบนี้เนี่ยพี่ถือว่าเป็นโอกาสอันดีเพราะเนื่องจากว่านะคนต่างหมู่บ้านก็ได้มาเจอเจอกันนะแล้วก็ได้มาช่วยกันสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมเพราะเนื่องจากว่าดูการละเล่นการแสดงเขาแต่ละอย่างเนี่ยเขาจะเอาแบบวิถีชีวิตเดิมๆของเขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาแข่งขันนะ
และที่ชอบอย่างหนึ่งทุกคนจะใส่ชุด
ค่ะ เอ
ใช่
ชาว
อเผ่า
ใช่ใช
เขาเผ่าม้งของ
มงมา
่
กัน
แล้วก็สวยงามมากๆเลยอะค่ะเหมือนเป็นแฟชั่นเลยอ่ะเออบางคนใส่
ใช่ค่ะค่ะ ถึงแม้จะมีการประยุกต์แล้วด้วยก็ตามเนาะ
ใช่
เผ่ามิกรู้สึกเป็นไงคะ
เผ่ามิกเนี่ยแหละค่ะรู้สึกตื้นตันค่ะ
เออ
รู้สึกว่าตัวเองก็มีส่วนร่วมบ้างเล็กน้อยเนี่ย
อ่าได้เลย
แต่พี่น้ำพึ่งคะเวลาของเราหมดลงแล้ว
ใช่ไหม
อ้าวเหรอ
ค่ะ
ก็ เป็นอย่างนี้ค่ะคือว่าจะบอกกับคุณผู้ชมว่าถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะมาเที่ยวงานปีใหม่มงเนี่ยนะคะในปีหน้าปีหน้าเขาจะจัดที่บ้านผานกก
ค่ะ อ๋อ
ก็ เรียนเชิญนะคะมาเที่ยวจะได้สนุกแบบนี้ค่ะวันนี้นะเราทั้งสามคนต้องลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวไปหาผู้ชายโยนลูกช่วงกันไหม
อุ๊ยจริงเหรอเมื่อกี้เราได้ข่าวว่าเราหาได้
ช่วงแล้วก็ฉีก
ว่าใครหาได้ก่อน ไก่ด้วยเหรอ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์